เรามาดูการวางเบ็ดโฟมครับ ฝั่งนี้ครับ นี่ครับ เตรียมมาแล้วครับ ก็ใส่เหยื่อนะครับ
ไส้เดือน ไส้เดือน
เหยื่อไส้เดือนก็โยนลงไปเลยครับ
โยนไปเลย
โยนไว้เลยครับ แล้วก็ปล่อยโฟมลอยไปเลยครับ แล้วถ้าปลามันกินแล้วมันดึงไปไกลทำไงวะ
เราต้องลงน้ำครับ
อ๋อ ต้องลงน้ำ คุณพระ นี่คือแบบโยนปล่อยทิ้งไปเลยครับ ปล่อยตามธรรมชาติครับ ดูครับ เซียนก้าวนะครับ
โอ้โห เนี่ย ตัวเบ้อเร่อเลยเนี่ย ลอยอยู่เนี่ย
เซียนก้าวชี้ครับ บอกว่าปลามันขึ้นนะครับ
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
ไหนครับ ไหนครับลูกพี่
เนี่ย ในน้ำเนี่ย
เซียนก้าวชี้ไปตรงไหนครับ
นั่นน่ะ
อ๋อ จริงครับ
น่ะ
ตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลยครับ
เอาแหครับ เอาแห
ลูกพี่เอาแหมาทางนี้ลูกพี่
น่ะ เริ่มไปแล้วเนี่ย
ตัวเบ้อเริ่มเลยตรงเนี้ย
อยู่ตรงนี้
เซียนก้าวโยนไปเลย
เดี๋ยวมันก็โดน โดนเราแน่วันนี้
นี่ครับ บรรยากาศฝนตกปรอยๆ ครับ ดูนะครับ นี่คือป่าเลยนะครับ โยนลงไปแล้วครับ ใกล้ที่มันอยู่ครับ เตรียมทำมากี่อันเซียนก้าว 10 กว่าอัน เหลือเฟือครับ ได้แน่ๆ ครับ ดูครับ หมายของเราครับ ทำลงไป โยนลงไปครับ ไม่ต้องคิดมากครับ เซียนก้าวบอก ขอให้มีเหยื่อเป็นไส้เดือนครับ นี่ครับ โอ้โห โยนลงไปครับ ความยาวของเส้นสายไอ้ตรงเชือกอะครับ จากโฟมถึงเชือกก็ประมาณเกือบเมตรหนึ่งครับ โยนทิ้งลงไปเลยครับ ถ้าปลากินเราก็ต้องหาวิธีการเอาขึ้นเองครับ เดี๋ยวเราค่อยคิดทีหลังครับ
ใส่ไปก่อน
ปกติเราจะเห็นเบ็ดผูกติดกับไม้หรือคันอะไรสักอย่างหนึ่งครับ แต่นี่ผูกใส่โฟมโยนทิ้งเลยครับ บุกไปเรื่อยครับ ตามขอบครับ มาลุ้นไปพร้อมกันนะ อันนี้โยนมาหนึ่งครับ สอง แล้วก็สามตรงนู้นนะครับ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แต่ปลาลอยมาอีกแล้วครับ ผมก็เห็นแล้วครับเนี่ย เห็นไหมครับ ชัดๆ เลยครับ ชัดแจ๋วนะครับ เก้าตรงนี้เก้า เก้า ชัดแจ๋วเลยตัวนี้
มาเหรอ
นี่ เห็นไหมครับ